อุทธิหกธรรมจักรตัปวัตตนสูตรเอวัมเมสุตังเกกังรมยังภัควาภาณัสยังวิหารติอิสิป,ปะตะเตมิคาทายตันตระโคภัควาปัญจวาคีภิกูอมามันเตสีเทะวะเมภิกวีอัตตาพัพปชิตตนนินะะเสวิตัพายู จายังการมีส mm ุกรมาสุข <whole. S 3> okay. no, ัดลิกานุโลโคฮินุคโมปูทุชนิกูอนาลิโยอนันทะสัตหิตโยจายังอัตถกิระมัทานุโนโคทุกูอนาลิโยอนันทสัตหโยเอเตเตวิคเวอุพุวันเตอนุปัคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคตินะอภิสัมบุตธาจะคูกาลานียานะกาลานีอุปสมายะอภิญายะสัมภูทายะนิพพานายะสังวัตติก็นมาจะสาภิกเวมันชิมาอะปฏติปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจากุกรณานียานะกรณานีอุปสมายะอภิยายะ สัมภูทายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังจิโกมัตโขสียาทีถังธรรมทัตทิิสัมมาสังกปูสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวุสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมะชิมา ปฏิปทาถัทาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณะกรณีอุปสมายอภิยายะสัมพุทายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิขเวทุกครั้งอริยะสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกา มรณะปีทุกขังสุกะปริเทวัตุขักทูมานัตสุปายาสาปีทุกขอปีเยหิสัมปโยโคทุกโคพีเยหิวิปโยโคทุกโคดับปิดชังนะลาปฏิตัมปีทุกขังสังคิเตนะ ปันจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขะเวทุกขะสมุทโยอริยะสัจจังยายังตันหาปูนุภวะวิกานันทิลาคะสหคตาตันตระตันตลาภินันทินี เชียทีถังกามะตัณหาภาวะตัญหาวิภาวะตัญหาอิทังขูปนะพิกวีทุกขะนิโรธูอริสัจจังโยตันตาสาเยวะตัญหายะอสศะวิลาคันิโรธูจาคูปฏินิสัตคูมุติอนารโยอิทังขูปนะพิกวีทุกขะ นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงอะเวมะอาริโออัตถกิโกมัตคูเสยาทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวจาสัมมากััมตูธัมมอาชิวสัมมาวายามูสัมมาสติสัมมาสมาธิอิถังทุกขัง อริยสัจจันติมีพิกวีทุกเบยานุสเตสุทัตมีสุจังคุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปานิถังทุครังอริยสัจจังปริตเจยันติมีพิกวีอุเพยานุสุต เตสุธรรมีสุจังคุงอุทปาธิญานังอุทะปาฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณนิทังทุกครั้งริยะสัจจปริยาตังติมีพิกวีอุเพะนะนุสุตุเตสุธรรมีสุจังคุงอุททปาธิญานังอุทะปาธิปัญญาอุทปาธิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทั้งทุกขังสมุทโยอริยสัจติเมักภิกขเวบุเพอนุสสุเตสุธรรมเมสุจังขุงอุทปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังโขอุทะปาทินังทุกขะ สามุทยอริยะสัจจังปหาตับพันธิมีพิกเวบุเพยนะนุสุเตสุธรรมีสุตัขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปานิทังทุกขะสามุทยอริยะสัจจังพหินันติมี พิกเวผูเปีเนนุสตเตสุธรรมีสุจักขุงอุทปาธิยาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทั้งผู้ขันโลโทอริยะสัจจันติมีพิกเวปุ้เพียณนื้อนุสตเตสุธรรมีสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทะ ปาธิวิชาุาทปาธิอาโรกโกทปาธิตังโูปณิถังทุกคนนี้โลโทอนิยะสัจจังสัจจิกาตพันติมีพิกเว,วอุเพานะนุสุเตสุธรรมีสุตังขุงอุทปาธิญานังุทปาธิปัญญาุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโรกโกุทปาธิตังคูปาธินังทุกขะ นิโรโธอริยะสัจจังสัจฉิกตันติมีพิกวีปุเพอนะนุสสุเตสุธรรมีสุตังคุงอุทะปาธิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาิอาโลโกอุทะปาธิอีทังทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอริยะสัจตันติมีพิกวีปุเพ อนานุสุตเตสุธรรมสุตังขุงอุทปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทปาธิวันวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาิตังโขปนิทังทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังปาเวับปันติมีพิเกเวปุเพอนานุสุตุเอสุธรรมสุตังขุงอุทะปาทิยานัง อุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังหปนิทังทุกขณนิโลธคามินีปฏิปทาลิยะสัจจังปาวิตันติมีภิกขเวีบุพเพะนุสเดสุรำมมสุจังขุงอุทปาติยาหนังอุทปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวะจะมีพิกเวอิเมสุจตุสูปิยะสัจเจสุเอวันติปะปริวัตถังทวาทะสาการังยถาภูถังยาณทัศนังนชุวิสุทธังอโหสีเนวะตาวะหังพิกเวีสเทวกีโลกีสมารกกีสัพพลัม,มหะมากีส,สะสะมะนะ พระราหะมะริยาปัชยะสัทีวันุสายะอนุตลังสัมมาภูทิงอภิสัมพุทโทสัจจะยาสิงนาตูจะโขมีพิกเวีเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะปริวัตถังทวาทธสากาลังยะถาภูตังยานาทัศนัง ุวิสุทธังอโหสิอัาหังพิกเวีสติวกีโลกีสมาสลเกีสภพรัตหมกสะกีสัตสมณะพระ,ะมะนิยาะชายสะสเทวะนะมนุษสายะอนุตรังสัมมาภูทิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยานัจากปนเมธัสนังปะทาปานิอกุปปามีวุมีวิมุตติอยะมันติมายาตินันติธานิปุนัพภะโอติอิทามะโอจพกภะควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิขุภะควัตูภาสิตังอภินันทุงอิมันสมัมมิจากปนะ เวียนยากะนัสมิงพัทยมานีอาญสัมมนตูกทัยญาสาวิรัชังบีตะมะลังธรรมะจังขุงอุปภุตปานิอุตตะปาทิยังกิจิสมุทัยธรรมังสับพันตังลุทะธรรมันติภวติตีจะพระคัตาธรรมตะกี กุมภาเทวาสัตถมานุษย์สาวีสุงเอตัมภะควตาภารานติยังอิสิป,ปัตนีมิคทายอนุตรังธัมมะจักกังปวัติตังอัปะปวิวัติยังสมณีนะวาพระราหะมะนีนะวาทีวีนะวามารีนะวาพระลกะมุนาวากียจินาจิ วาโลกัสสมิติคุมพานังเทวานังสัตทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาวีสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวะจิงสาเทวาสัทธมนุษสาวีสุงตาวะจิงสานังเทวานังสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัตถะมนุษสาวสุงยามานังเทวานางสัตยังสุตตวาตุสิตาเทวาสัตถะมนุษสาวสุงตุสิตานังเทวานางสัตยังสุตตวานิมมาณลติเทวาสัตถะมนุษสาวสุงนิมมาณลตินังเทวานังสัตยังสุตตวาปารนิมมติวะสัต วัตติเทวาสัตมนุสสาวีสุงปรานิมมิตตวะสัตวันตีนังเทวานางสัตถังสุตวาปรัมหามายกายกาเทวาสัตธมนุสสาวีสุงเอตัมภะกวตาพาลนานะเสียงอิสิปะตมีนิคทาเยอนุตลังธรรมะจังกังปวันติตังอปะวัติยงังสมณณีนะ ว่าพลาหามะทีนะว่าทีวีนะวาลามาลีนะวาพลัมหะมุนาว่าเกนจีวาโลกัสมินติอิติหะตีนะคณีนะตีนะมวุตตีนะยาวะพลัมหะมะโลกาสัตถูอัมภูคันจีอายัญจะทัศหะสัตสี โลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปีตัมปวีธิอัมปะมา,านูจะโอลานุโอภาโสโลโกีปรุรุลหูสีอติกเมีวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคูภะคว,วาอุทานังอุทานีสีัญญาสิวัตภูกูธัญูอัญญาสี วัตภูโูทันโยตีอิติทังอยัสสัมโตโกูธันยัสสะอัญญาโูทันโยตีวะวะนามังเอหูสิติ